ต่อเนื่องกันที่โครงการวัดประชา รัฐสร้างสุข เป็นโครงการที่สร้างประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ เพราะว่ามุ่งการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชนตามหลัก 5 ส และหลักสัปปายะค่ะ ที่วัดบ่อไม้ว่าตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระประสิทธิศีลคุณเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติร่วมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิธี 5 ส Big Cleaning Day ค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้เครื่องมือ 5 ส คือ 1 ค่ะ สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน สร้างวินัย พื้นที่ภายในวัดค่ะ เชื่อมโยงและสัมพันธภาพที่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างวัดกับชุมชน ทำให้พระสงฆ์มีสุขภาพแข็งแรง วัดมีความมั่นคง ชุมชนมีความเข้มแข็งสืบไปค่ะ
และกิจกรรมเดียวกันนี้ที่วัดคลองโพพระอารามหลวง พระศรีปริยัติวิมล รองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ ประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นำข้าราชการและประชาชนจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพระอารามหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566
ที่วัดธรรมจักรอำเภอเมืองพิษณุโลก พระสงฆ์สามเณรประชาชนรอบวัด ครูนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 4 ชุมชนวัดธรรมจักร และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลก ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาวัด และสถานที่สาธารณประโยชน์บริเวณรอบๆวัดธรรมจักร เป็นการรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส Big Cleaning Day หรือโครงการวัดประชา รัฐสร้างสุข ที่เน้นให้ภาคีเครือข่ายในท้องถิ่น ร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อมให้งดงาม เป็นการเปิดพื้นที่ให้วัด ประชาชนและรัฐ ได้เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีเป้าหมายสำคัญค่ะ คือวัดสวยด้วยความสุข และการสร้างวัดในใจคนค่ะ